สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ ไปที่สไลด์แรกกันเลยค่ะนะคะ ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของ leadership นะ Team Training เพราะฉะนั้นพี่เจนก็เลยเลือกหัวข้อที่เกี่ยวเนื่องกับผู้นำมาฝากกัน จะเป็นซีรีส์จากนี้ไป 4 ตอนด้วยกันนะคะ ของหนึ่งในกูรูที่เขาสอนเรื่องของความเป็นผู้นำนะคะพอดแคสต์ของ Leadership Matters นะของคุณ Craig Groeschel นะคะ4ตอนวันนี้ก็เป็นตอนแรก หัวข้อที่เอามาฝากกันในวันนี้ค่ะ What it takes to become a better leader นะ พวกเราทุกคนเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นผู้นำ น่าจะมีหลาย ๆ ท่านมีคำถามว่าเราทำยังไงนะ เราถึงจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้นเก่งขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้นะคะ Leadership Podcast ตอนแรกของเราค่ะ มาให้แง่คิดคอนเซปต์ว่า leaders are focused ค่ะ หลักใหญ่ใจความหลังอย่างแรกเลย ถ้าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจขอโทษค่ะถ้าคุณจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้นเก่งขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หลักการนั้นคือเราจะต้องโฟกัสในสิ่งที่มัน matters มากที่สุดนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ หลาย ๆ ครั้งเนาะเราเองที่เป็นผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจ หรือผู้นำนะคะ หลาย ๆ ครั้งเราจะรู้สึก frustrate รู้สึก overwhelm และรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราไม่มีประสิทธิภาพเลย มันมีหลายเรื่องที่มันหนักอกหนักใจ แล้วมันยังค้างคาอยู่ที่เราตลอดเวลาไม่เสร็จสักทีนะคะทำยังไงเราถึงจะบริหารจัดการ ความ unproductive ของเราได้นะ เชื่อแน่ว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะสนใจหัวข้อนี้กันเลยนะคะ ไหนใครคิดว่าคุณอยากจะเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น productive มากขึ้น คุณคีย์เลข 8 เข้ามารัวๆใน chat box นะคะคีย์เลข 8 เข้ามาใน chat box แล้วไปต่อกันที่สไลด์ถัดไปค่ะ มาดูกันว่าต้นเหตุนะคะสาเหตุที่แท้จริงนะเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีประสิทธิภาพเลยนะคะ หรือเรายังทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพมากพอ ขอให้เรากลับมาพิจารณาก่อนค่ะ ว่าต้นเหตุสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร cause ของมันคือ lack of time หรือ lack of focus ปัญหาอยู่ที่เวลาไม่พอ หรือปัญหาอยู่ที่ว่าเราไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญมากเพียงพอนะคะ เชื่อได้ว่าสไลด์นี้อาจจะทำให้หลาย ๆ ท่านเผชิญ ไหนใครเผชิญและคิดว่าข้อความนี้เป็นจริงตามที่ Leadership Podcast นี้ได้เขียนเอาไว้ คุณคีย์เลข9เข้ามาดูใน chat box เลยนะคะคีย์เลข9เข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วไปที่หน้าถัดไปมาดูเฉลยกันเนาะนะคะว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ productive เลยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรา lack of time หรือเรา lack of focus กันแน่ เวลาไม่พอหรือเราไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่มันมีความสำคัญจริงจังกันแน่นะคะ ในพอดแคสต์เรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่า your primary role as a leader is to focus and direct attention of your team บทบาทและหน้าที่สำคัญที่สุดของเราในฐานะผู้นำก็คือการมีโฟกัส แล้วก็ channel พลังงานทั้งหมดของทีมงานของเราไปที่เป้าประสงค์และจุดหมายเดียวกัน เพราะถ้าเราไม่โฟกัส และเราไม่ได้channel พลังงานทั้งหมดของทีมงานเราไปที่เป้าเดียวกัน มันก็ไม่อาจจะเกิดเป็นผลลัพธ์นะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ นะในพอดแคสต์นี้ค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่เป็น Big Idea นะสำหรับคนที่เป็นอยากที่เป็นผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจที่รู้สึกว่าอยากจะทำงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น อันนี้เลยค่ะ เป็น the big idea สำหรับวันนี้แคปหน้าจอแล้วไปติดที่หน้าโต๊ะทำงานของเราเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ clearly define your wins เราชัดเจนในหัวของเราและทีมงานเราแล้วหรือยังว่าอะไรคือวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ อะไรคือเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ อันที่สองค่ะ distance the distraction อะไรก็ตามที่ทำแล้วมันเป็นสิ่งรบกวนนะ สิ่งรบกวนนะมันทำให้เราออก มันทำให้เรา derail เสมอนะออกนอกเส้นทาง ก็ต้องพยายามที่จะไม่ก่อให้เกิด distraction เหล่านั้น ข้อที่ 3 ค่ะ obsess about the process not the result ขอให้เรามุ่งมั่น หมกมุ่นค่ะอยู่กับกระบวนการ แต่ไม่ใช่ไปหมกมุ่นอยู่กับผลลัพธ์ เพราะถ้ากระบวนการดี กระบวนการถูกต้องผลลัพธ์ที่ดีมันจะตามมาเอง นั่นคือ Big Idea 3 ข้อนะคะ ที่ Leadership Podcast วันนี้นำมานำเสนอเอาไว้นะคะ ใครชอบอย่าเพิ่งเปลี่ยนสไลด์นะปิงใครชอบหน้านี้คีย์เลข 3 เข้ามารัวๆใน chat box เลยค่ะ คีย์เลข 3 เข้ามารัวๆใน chat box เลยค่ะนะคะตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้ฤดู Chapter Goal Chapter Plan กันแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือ clearly define your wins ค่ะ เขียนออกมาให้ชัดเจนว่าเป้าหมายที่เราต้องการคืออะไร เมื่อเราบรรลุวัตถุประสงค์อะไรแล้วมันถึงจะเป็น wins ของเรา เช่น การเพิ่มจำนวน referral partner หรือขนาดไซส์ของจำนวนสมาชิกใน chapter เรานะคะจำนวน referral จำนวน one to one นะคะเป้าตัวเลขอะไรที่เราต้องการ define wins หรือเป้าประสงค์เหล่านั้นให้ชัดเจน และข้อที่ 2 ค่ะหลังจากนั้น อะไรคือกิจกรรมที่จะต้องทำเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เหล่านั้น แล้วลองดูว่าหลาย ๆ ครั้งใน chapter เราอยากจะทำหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลย มันใช่โฟกัสในเป้าหมายที่เราต้องการจะเดินไปไหม แยกแยะให้ถูกว่าอะไรเป็น distraction อะไรคือสิ่งที่ทำแล้วน่าจะได้ผลลัพธ์จริง ๆ นะคะ และข้อที่ 3 ค่ะ ถ้ากระบวนการคุณถูกต้องผลลัพธ์มันจะดีเอง ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ เรามาลงรายละเอียดในแต่ละข้อกันนะคะว่า Big idea ทั้ง 3 ข้อนี่มีรายละเอียดอะไรบ้าง ข้อแรกเนาะนะคะ clearly define your wins นะ ขอให้เราชัดเจนว่าวัตถุประสงค์ที่เราต้องการหรือเป้าหมายที่เราต้องการคืออะไร You cannot do what you don't define เราไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในสิ่งที่เราไม่ได้เขียนเอาไว้ได้ เช่นนะคะ wish กับ win มันต่างกัน wish เช่น เราบอกว่าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น หรือเราอยากจะมีหุ่นที่ดีขึ้น อันนั้นคือ wish ค่ะ แต่ wins หรือเป้าหมายที่ชัดเจนก็จะต้องเป็น lost 5 kgs in 2 months มันชัดเจนตรงที่ว่าเราจะต้องลดน้ำหนักลงให้ได้ 5 กิโลใน 2 เดือนแบบนี้เป็นต้น เมื่อเรา define แบบนี้ได้ มันจะเป็นเป้าหมาย มันจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ wishing นะคะ หรือว่าแรงปรารถนาเท่านั้นนะคะ อันที่ 2 ค่ะ เช่น I wish to be more organized หวังว่าเราน่าจะมีระเบียบและทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนั้นเนี่ยมันไม่ชัดเจน มัน wish ค่ะ แต่ win ก็คือว่า prioritize my three daily tasks เขียนออกมาให้ชัดเจนว่าแต่ละวันงานสำคัญที่สุด 3 เรื่องที่คุณต้องทำคืออะไร แบบนี้เป็นต้น จะต้อง define ออกมาเป็นตัวเลขให้ชัดเจน ยิ่งชัดเจน ยิ่งทรงพลังนะคะสมมติ grow in my leadership เราอยากจะเติบโตและเป็นผู้นำที่ดีขึ้น แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ มันเป็น wish ค่ะ มันเป็นความเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแรงบันดาลใจที่คุณอยากจะได้ แต่ถ้า win หรือเป้าหมายก็คือคุณจะทำอะไร เช่นนะคะ ฟังพอดแคสต์ทุกวันนะ เข้าฟังweekly town hall เป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อรับข้อมูลคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้เป็นต้น นั่นคือการที่คุณต้อง define wins หรือเป้าหมายของคุณให้ชัดเจน เพราะถ้าไม่ชัดเจนคุณก็ไม่สามารถวัดผลได้ ไหนใครชอบข้อนี้คุณคีย์เลข1เข้ามาลงใน chat box เลยนะคะ คีย์เลข1เข้ามาใน chat box แล้วไปต่อกันที่หน้าถัดไปค่ะ ข้อที่2เนาะนะคะเขาบอกว่า clearly define ทีนี้ไอ้ clearly define your win เนี่ย บางเป้าหมายมันเป็นเป้าหมายระยะยาว บางเป้าหมายมันเป็นเป้าหมายระยะสั้น เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเวลาที่เราเขียนเป้าหมาย ขอให้เราเขียนไปเลยว่าแต่ละวันเรามีเป้าหมายอะไร แต่ละสัปดาห์นะคะเป้าหมายของวันนี้คืออะไร เป้าหมายของสัปดาห์นี้คืออะไร เป้าหมายของเดือนนี้คืออะไร และเป้าหมายของปีนี้คืออะไร ถ้าเราสามารถแตกเป้าหมายออกมาได้เป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และเป็นรายปี อันนั้นแหละค่ะก็จะทำให้เราสามารถมี benchmark เพื่อเปรียบเทียบได้ว่าเราบรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไร เราใกล้ชิดเข้าใกล้เป้าหมายหรือไกลห่างออกไปแค่ไหนแล้ว เราจะได้ปรับนะคะ สิ่งที่เราต้องทำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ ข้อที่2เนาะข้อที่2เขาบอกว่า say no to distraction ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ ไปที่สไลด์ถัดไปนะคะคำนี้แปลว่าอะไร distraction คือหลาย ๆ ครั้งมันมีสิ่งที่รบกวนเรา ไม่ว่าจะเป็นเล่นมือถือ ไถมือถือในขณะทำอะไรใด ๆ ต่าง ๆ เล่นเกมในขณะที่เราทำอะไรใด ๆ ต่าง ๆ multitasking มันก็ไม่ work เนาะนะคะLeadership Podcast อันนี้เขาบอกชัดเจนค่ะว่าการที่เราโฟกัสอะไรบางอย่าง อย่า get distracted by small thing small thing ที่สุดที่อยู่ในมือถือที่อยู่ในมือของเราก็คือมือถือของเรานั่นเองนะคะ ที่มันจะเป็นตัวที่ distract ดึงดูดความสนใจและทำให้เราหลุดโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่ตรงหน้านะคะ As a leader, you will never make a difference if you are constantly distracted by small things. ลองคิดดูสิคะว่าถ้าวันหนึ่งคุณนั่งประชุม คุณนั่งทำอะไรบางอย่าง แล้วคุณอดเผลอที่จะเอามือถือมาไถไม่ได้ สิ่งเหล่านั้นเป็น small thing แต่มันเป็น distraction เมื่อรวมๆกันแล้วลองดูนะคะว่าทั้งวันเวลาที่คุณจ้องอยู่บนจอมือถือของคุณ หรือเวลาที่คุณเล่นเกมนะหรือว่าเช็คโซเชียลมีเดียซึ่งอาจจะไม่ได้มีผลอะไรใดๆกับเป้าหมายที่คุณวางไว้เลยเนี่ยบางทีรวมๆกันแล้วทั้งวันมันเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะคะ เทียบกับเวลาทำงานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ลองดูว่าคุณจะ cut down หรือ cut off distraction นั้นของคุณได้อย่างไรบ้าง ไหนใครชอบข้อนี้แล้วปวารณาว่าคุณจะดูมือถือลดน้อยลง คีย์เลข2เข้ามารัวๆใน chat box นะคะ คีย์เลข2เข้ามารัวๆใน chat box ค่ะ Don't get distracted with your distraction โดยเฉพาะมือถือของคุณที่มันพาคุณไปเรื่อยเปื่อยเลยนะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ โอเค อันนี้ก็ stop wasting time that has nothing to do with your goal หลาย ๆ ครั้งสิ่งที่ผ่านเข้ามาเนี่ย เรานั่งทำงานอะไรบางอย่าง เราก็เผลอแวบ ๆ ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น เราหลุดโฟกัสค่ะนะ ขอให้เราจงหยุดนะทำในสิ่งที่มันไม่ได้ contribute ไปสู่เป้าหมายของเรา ขอให้ชัดเจนว่าเป้าของคุณคืออะไร แล้ว action ที่คุณต้องทำคืออะไร แล้ว eliminate distraction ให้ได้มากที่ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ True success isn't about doing more, but it is about doing more of what matter the most. ความสำเร็จที่แท้จริงมันไม่ใช่การทำอะไรเยอะแยะมากมาย แต่มันคือการทำสิ่งที่มันมีความสำคัญ และ action ที่ต้อง take ให้มากขึ้นนั่นเอง What you don't do determine what you can do. สิ่งที่คุณไม่ทำนะคะ หรือสิ่งที่คุณ free up time จากสิ่งนั้น มันจะเป็นการให้เวลาคุณเพิ่มมากขึ้น ในสิ่งสำคัญที่คุณต้องโฟกัสและต้องทำไปที่สไลด์ถัดไปค่ะข้อที่ 3 นะคะ Obsess with process, not the result. ขอให้เราหมกมุ่นอยู่กับกระบวนการที่ถูกต้อง แต่ไม่ใช่หมกมุ่นอยู่กับผลลัพธ์ การที่คุณรอคอยที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีโดยที่คุณไม่ได้โฟกัสที่ผลกระบวนการที่ถูกต้อง มันก็จะไม่อาจเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ดีได้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นขอให้คุณ define ให้ชัดเจนว่า process ที่สำคัญที่ต้องทำคืออะไร แล้วมุ่งมั่นหมกมุ่นอยู่กับมันให้ได้มากที่สุด เพราะ process นั่นแหละค่ะ จะเป็นตัวที่พาคุณไปสู่ผลลัพธ์นะ ไม่ใช่ผลลัพธ์ itself ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะโอเค น่าจะเป็นสไลด์สุดท้ายของ deck นี้แล้วนะคะ We don't get results by focusing on results. We get results by focusing on actions that get your desired results. Good outcome follow great process นะคะ ทวนซ้ำย้ำเน้นกันอีกครั้งหนึ่ง เราไม่สามารถได้ผลลัพธ์จากการที่เราไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ แต่เราจะต้องโฟกัสที่ action สิ่งที่เราต้องทำ ทำ ทำ แล้วก็ทำ ทำ ทำ คืออะไรนะคะ เพราะผลลัพธ์ที่ดีมาจากการมีกระบวนการที่ถูกต้องนะคะ เพราะถ้าเรามี process ที่ดีที่ถูกต้องแล้ว ผลลัพธ์ที่ดีก็จะตามมาเองนะคะ นั่นคือ Business Booster Series ที่ฝากไว้สำหรับวันนี้นะคะ สามข้อค่ะ Big Idea นะ เราจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้นเก่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น Get Focus ค่ะ ขอให้มีโฟกัสในสิ่งที่เราทำ โดยที่ 1 Clearly define your wins ชัดเจนว่าเป้าหมายวัตถุประสงค์ของเราคืออะไร มีเป้าเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน แล้วก็เป็นรายปีนะ อันที่ 2 พยายามพาตัวเองออกมาจากสิ่ง เรียกว่าอะไร distraction ต่างๆ focus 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 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ขอให้เรามุ่งมั่นที่กระบวนการ ไม่ใช่ แล้วถ้าเกิดกระบวนการดีและกระบวนการถูกต้องผลลัพธ์ก็จะตามมาเองนะคะ BNI Business Booster Series ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังในวันนี้นะคะ ส่งเวทีคืนให้กับพี่ปิงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ